យណូតាអេ
เป็นตู้ sub ที่ผมตีขึ้นมาเอง
ថាស្នោះ ហើយស្នោះស្នោះបងណូតាអេក្រមុំគើយបងកាន់ប្លែងនាងបានតោគីបងនងអបយួនាងអើយខ្លាចមែចនាងជីបងនងអបយួនាងអើយខ្លាចមែចនាងជីនាងបានតោគីក្រមុំគីបងจะកំប្លែង
นี้ปรับความถี่มาที่ low pass เป็นตัวสำหรับขับ sub bass
ស្នោះហើយស្នោះស្នោះវៃណូតាអេថាស្នោះហើយស្នោះស្នោះបងណូតាអេគីតបានសែងវែងនាងមិនឡំ
อันนี้เป็นดอก8
មក
นิ้วของปั๊มธรรมดาครับ
ថាចិត្ត អើយ ចិត្តនាងអើយរត់តែក បាធោ
ตู้ก็เก็บเศษไม้พาเลทมาตีเอา
ថា ចិត្តអើយចិត្តនាងអើយរត់តែក បា ធោគីមិនឡំមក អង្គុយ យំ
เสียงก็พอได้ครับ แรงครับทั้งแรงทั้งใสเลยนะเนี่ย
នៅតាអេ
อัดจาก iPhone ครับ เสียงอัดจาก iPhone
ដើមទ្រូងបាក់ម្ដងនាងអើយឈឺដល់ ខ្នង ស្មា
แนะนำเพื่อนๆครับถ้าใครอยากเล่นให้เล่นตัวนี้นะเล่นได้ครับ ABC Channel
ដើមទ្រូង បាក់ ម្ដងឈឺ ដល់ ខ្នងស្មារំដួលចៅតានាងបានតោគី
200.4 รหัสนี้หน้าตาแบบนี้ไส้แบบนี้
បងនង ចូលត នេងនាង អើយ អើយតាមប្រភេនី
ใช้ได้เลยครับ ผมลองมาเกือบ 10ตัวแล้วครับไส้คล้ายๆกัน
បងនង ចូល តនេង នាងអើយ អើយតាម ប្រភេនី
ยังสู้ตัวนี้ไม่ได้
ថាមែនាង ជី ក៏ព្រោះតែបងវយ៉ាត្រង់អើយ
ลองมาเป็น 10รุ่นแล้ว นี่ก็จะเป็นตัว จูนความถี่
ប្រាប់ បង ខែភាសានាងអើយប្រាប់គេខែប្រគុណ
กลางแหลมครับ ถ้าหมุนมาทางขวาก็จะตัดความถี่ต่ำออกไปเหลือแค่ความถี่สูง
ប្រាប់ បងខែ ភាសា នាង ប្រាប់គេ ខែ ប្រគុណ គេឡងចូលមុន ថា នាង អើយ នាងណាអើយប្រាក់ពីម៉ឺននាង អើយអើយ ទុក ចកាន់ ស្លា
เอาเสียงร้องแล้วกลับมากลางๆ ส่วนเบสก็ low pass มาทางนี้ปรับสวิตช์ low pass มาได้เลย
អើយ ប្រាក់ពីម៉ឺននាងអើយអើយទុកចកាន់ស្លាលងមែនាងណាគេប្រាប់ថាបើតកលងអើយ
ถ้า low pass ก็จะใช้แค่ชุดนี้ครับชุด ตีก็จะเป็นชุดนี้ครับ low pass ถ้าเราปรับมา high pass ก็จะใช้อีกชุดหนึ่งครับเป็นชุด SPF เนี่ย
ដើមទ្រូងបាក់ម្ដងនាងអើយឈឺដល់ខ្នងស្មាដើម ទ្រូង បាក់ ម្ដង
เดี๋ยวลองแสดงสดรถแห่บ้างฮะ
ឈឺដល់ខ្នងស្មារំដួលចៅតា
มีฟังกันตรึมไปก่อนเดี๋ยวฟัง
នាងបាន តោ គី
แสดงสดรถแห่ด้วยบ้างฮะ
បង នង ចូលតនេងនាងអើយអើយតាមប្រពៃណីបងនងចូលតន នាងអើយអោយតាមប្រភេទនេះ
เดี๋ยวผมจะหาของดีๆมารีวิวให้ดูเรื่อยๆครับสำหรับคนเล่นเครื่องเสียงรถกำลังหัดเล่นหัดอะไรเงี้ย ผมก็เล่นตอนแรกก็ลองผิดลองถูกครับจนกว่าจะเจอตัวที่เสียงดีจริงๆฮะ ก็เลยอยากเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ลองดูกันฮะ คลาส AB ผมว่ามันเปลี่ยนมาไม่ต่ำกว่า10 รุ่นครับ ใส่คล้ายๆกันแบบนี้ แต่ว่ายังไม่มีตัวไหนที่ความถี่ละเอียดเท่าตัวนี้สักตัวนะตัว 274 ฟังเติมแล้วมาฟังหมอลำกันบ้างครับนี่ นี่เป็นตู้ทำเองครับดูครับกากา หุ้มหนังยังไม่เป็นเลยเพิ่งหัดทำหัดตี
ใจมาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญพบในงานผ้าป่า
แรงแรงครับตัวนี้แรง
สามัคคี
นี่เหลือขับซับเรายังไม่ได้ลองให้ดูเดี๋ยว อันนี้เป็นขับซับของซูเล็กเดี๋ยวจะลองให้ดู เป็นตัวของผมใช้เองทุกตัวเลยครับ
สี ไอ้ก็ฝากหักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปานี และเห็นใจ ไอ้นี่จากบ้านนา
ครับยังไงก็ฝากติดตามช่องผมด้วยครับ Tom เอนเตอร์เทนเมนต์ครับ ถ่ายทุกอย่างเกี่ยวกับ เครื่องเสียงหรือว่าเกี่ยวกับ ระบบเครื่องเสียงครับชอบเครื่องเสียงโดยส่วนตัวอยู่แล้วครับ เลยอยากนำมาให้เพื่อนๆได้ดูเป็นวิทยาทานครับสำหรับคนมือใหม่หัดเล่นหรือว่า คนยังไม่มีแนวทางที่ว่าจะเล่นรุ่นไหน power AB รุ่นไหนที่ว่าดีที่ว่าแรงฮะ ที่ว่าราคาไม่แพงจับต้องได้ครับ ตัวนี้ก็เป็น มือสองครับผมซื้อมือสองมาฮะ แต่ไม่มีรอยซ่อมไม่มีรอยอะไรสักนิดเลยไม่กิ๊กเลยไส้ในฮะ แต่บางคนเขาก็ไม่ชอบเพราะว่าตัวมันใหญ่แต่ผมว่ามันก็ ต้อง ใหญ่ๆเพื่อจะระบายความร้อนได้ดีครับบางที บางคนก็ชอบตัวเล็กๆเพื่อที่จะวางใต้เบาะรถได้ แต่ตัวนี้ก็วางได้เหมือนกันครับแต่ว่า พอดีเบาะเลย เดี๋ยวผมมีอะไรดีๆจะมานำเสนออีกครับ หรือว่าเพื่อนๆอยากให้ผมเอาอะไรมารีวิวก็บอกได้ครับ เกี่ยวกับระบบเสียงรถยนต์เกี่ยวกับ PM พวก PM ก็มีครับหลายค่ายที่ได้ลองมาก็มีเยอะ ที่ใช้ด้วยแล้วก็ซื้อมาลองไม่ถูกใจก็ขายไปก็มีฮะ ไงฝากเพื่อนติดตามด้วยครับ ต้อมเอนเตอร์เทนเมนต์ครับ เดี๋ยว จะมีอะไรดีๆมานำเสนอต่อฮะ ขอบคุณครับ